สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวนะคะ ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูความเยอะของปาท่องโก๋แล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะท่องโกนะคะกับน้ำเต้าหู้ค่ะทุกคนน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะปาท่องโก๋นะคะราคาทั้งหมดนะคะ ให้ทุกคนทายดูนะคะว่าเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะปาท่องโก๋ แล้วก็นี่น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวต้องจะมาบอกราคาแล้วนะคะราคาของปาท่องโก๋กับ เต้าหู้ทรงเครื่องนะคะน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะราคาปาท่องโก๋จะอยู่ที่นี่ค่ะ20 บาทเท่านั้นเองค่ะนี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ให้ดูปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆนะคะ ราคาก็2ตัว5บาทเอ้ย2ตัวนะคะจะตกอยู่ที่ ใช่ค่ะ2ตัว5บาทค่ะทุกคน นี่2ตัว5บาท อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องถุงละ10บาทค่ะนี่ค่ะให้ดูความเยอะของน้ำเต้าหู้นะคะใส่ทุกอย่างเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นมื้อเย็นของต้องนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะวันนี้ต้องมารีวิว ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะนี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องกับปาท่องโก๋นะคะต้องซื้อมาที่บางขุนนท์นะคะจะอยู่แถวแถวตลาดบางขุนนท์เขาจะขายประมาณ 18 นาฬิกาค่ะร้านชื่อสองพี่น้องนะคะถ้าไปนะคะจะต้องไปจับบัตรคิวแล้วก็รอนะคะคนจะต่อแถวเยอะๆนั่นแหละค่ะสังเกตจุดสังเกตนะคะจะอยู่ข้างๆร้านส้มตำนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะถูกและดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะขายดีมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าเกิดไปช้านะคะเราก็จะต้องไปยืนรอนะคะนานมากๆเลยค่ะบางวันนะคะต้องรอยืนรอชั่วโมงกว่านะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยู่ละแวกบางขุนนนท์นะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านปาท่องโก๋นะคะ กับน้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง รวมไปถึงน้ำขิงก็มีนะคะ เต้าหวยก็มีค่ะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ ก็ลองไปดูที่ร้านได้เลยนะคะ ต้องก็ขอตัวไปรับประทานปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมแล้วก็ติดตามช่องเที่ยวกินรีวิวค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลากันไปด้วยปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้นะคะ บ๊ายบายค่ะ